สวัสดีค่ะ ชาวออฟฟิศหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับเรื่องประกันสังคมกันดีนะคะ เพราะเราก็จ่ายเงินสมทบกันทุกเดือน วันนี้เราจะมาลองคุยกันดูค่ะว่า ระบบนี้เนี่ยเออมันมีที่มาที่ไปยังไง มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ตามข้อมูลที่เราค้นคว้ามาค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวจริง ๆ นะครับ การจ่ายเงินนี่
ใช่ค่ะ จ่ายทุกเดือนจนชิน แต่เอ๊ะ เบื้องหลังมันก็มีประวัติศาสตร์ มีการปรับเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม มีวิวัฒนาการมาตลอดเลยแหละครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือต้องย้อนไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เลยไหมคะ สมัยพลเอกชาติชายชุณหะวัณ
ใช่ครับ ปีนั้นเลย มีการออกกฎหมายประกันสังคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ขึ้นมา ถือเป็นรากฐานแรกสุดเลยครับ
อ๋อค่ะ แล้วกฎหมายนี้เริ่มใช้จริง ๆ เมื่อไหร่คะ
ก็ถัดมาไม่นานครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สมัยคุณอนันต์ปันยารชุนเป็นนายก เอ่อ ตอนนั้นแหละครับที่เริ่มบังคับใช้ มีการเก็บเงินสมทบครั้งแรกจากลูกจ้าง นายจ้าง แล้วก็รัฐบาลช่วยสมทบด้วย
ค่ะ แล้วก็เริ่มให้สิทธิประโยชน์พื้นฐานใช่ไหมคะ พวกเจ็บป่วย เสียชีวิตอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับสิทธิประโยชน์ชุดแรก ๆ ก็จะเป็นพวกนั้น
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเอ่อที่กระทบเงินในกระเป๋าเราตรงๆเลย คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมัยคุณบรรหารศิลปอาชา
ครับผม ปีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลย
ที่จำได้คือเงินสมทบส่วนของลูกจ้างเพิ่มจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือทำไมถึงเพิ่มเยอะขนาดนั้นคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ เข้าใจว่าตอนนั้นเป็นการปรับเพื่อรองรับเอ่อสิทธิประโยชน์ที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กองทุนด้วย
อ๋อ เตรียมพร้อมสำหรับอนาคต
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่าณเวลานั้นก็คือภาระเพิ่มขึ้นสำหรับคนทำงาน แบบว่าชัดเจนเลย
แล้วปีเดียวกันเลย สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี่เอง ก็มีการกำหนดเพดานค่าจ้างสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยใช่ไหมคะสำหรับคำนวณเงินสมทบ
ใช่เลยครับ ตัวเลข หมื่นห้าพัน บาทนี่แหละ ที่กลายเป็นเพดานที่ใช้คำนวณเงินสมทบสูงสุด เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ใช้ตัวเลขนี้เอ่อยาวนานมากครับ
นานแค่ไหนคะ
ยี่สิบห้า ปีครับ
โห ยี่สิบห้า ปี ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าตัวเลขเดียวใช้มานานขนาดนั้น แล้วมันส่งผลยังไงบ้างคะการที่เพดานมันนิ่งนานขนาดเนี้ย
อืม ผลกระทบหลักๆ ก็คือพอเวลาผ่านไป เงินเดือนคนส่วนใหญ่ก็ค่อยๆ สูงขึ้นใช่ไหมครับ แต่เพดานมันยังอยู่ที่ ห้าพัน มันก็เลยทำให้คนที่มีเงินเดือนเกิน หมื่นห้าพันเนี่ย สัดส่วนเงินที่เอามาคิดประกันสังคมมันน้อยลงเมื่อเทียบกับเงินเดือนจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเหมือนจ่ายในสัดส่วนที่น้อยลงเรื่อยๆ เทียบกับรายได้จริง
ๆ ประมาณนั้นครับ ซึ่งก็อาจจะมีผลต่อเงินที่เข้ากองทุน แล้วก็เอ่ออาจจะทำให้สิทธิประโยชน์บางอย่างในระยะยาวมันอาจจะไม่พอ เมื่อเทียบกับค่าครองชีพที่เปลี่ยนไป
ค่ะ แต่ระบบก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ มีการเพิ่มความคุ้มครองเข้ามาเรื่อยๆ อย่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมัยคุณชวนหลีกภัย ก็เริ่มมีกรณีสงเคราะห์บุตร
ครับผม อันนี้ก็เป็นการขยายความคุ้มครองให้ครอบคลุมเรื่องครอบครัวมากขึ้น ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูบุตร
อืมอืมดีเลยค่ะ แล้วถัดมาไม่นานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยุคคุณชวนเหมือนเดิม ก็เพิ่มกรณีชราภาพ อันนี้หลายคนน่าจะรอคอย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก เป็นหลักประกันหลังเกษียณเลย มีทั้งแบบบำนาญรายเดือน หรือบำเหน็จก้อนเดียว แล้วแต่เงื่อนไขการส่งเงินสมทบ
ถือเป็นก้าวใหญ่เลยนะคะสำหรับความมั่นคงระยะยาว
ครับผม
แล้วก็มีความคุ้มครองอีกอย่างที่สำคัญเหมือนกัน คือกรณีว่างงาน อันนี้มาตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ กรณีว่างงานนี้ก็เหมือนเป็นตะข่ายนิรภัย ช่วยให้คนที่เอ่อตกงานมีเงินใช้ระหว่างหางานใหม่ ก็เข้ามาช่วยเรื่องความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจได้
ค่ะ ช่วยได้เยอะเลยช่วงนั้น
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องล่าสุดเลยค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยคุณเศรษฐาทวีสิน ที่อนุมัติแผนปรับฐานค่าจ้างสูงสุดหลังจากใช้ หมื่นห้าพัน บาทมาตั้ง ยี่สิบห้า ปี
ใช่ครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ที่กำลังจะมาถึง คือแผนจะเริ่มปรับฐานค่าจ้างสูงสุดเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป
อ๋อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ แต่จะไม่ได้ปรับพรวดเดียวเหมือนตอนปี สามสิบแปด นะครับ เขาจะทยอยปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดไปเรื่อย
แล้วผลกระทบเป็นยังไงคะ
ๆ ก็แน่นอนว่าคนที่มีรายได้สูงกว่า หมื่นห้าพัน เดิมก็จะต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นตามฐานใหม่ที่สูงขึ้น แต่ในทางกลับกันก็คาดว่าจะทำให้ได้รับสิทธิประโยชน์ในอนาคต โดยเฉพาะพวกบำนาญชราภาพสูงขึ้นตามไปด้วยครับ
อืม ก็คือจ่ายเพิ่ม แต่ก็ได้ประโยชน์เพิ่มในระยะยาวโดยเฉพาะตอนเกษียณ
ถูกต้องครับ ตามหลักการก็ควรจะเป็นแบบนั้น
สรุปแล้วเส้นทางของประกันสังคมไทยนี่คือ มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ออกกฎหมาย เริ่มเก็บเงิน เพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆ ทั้งดูแลลูก ตอนแก่ ตอนตกงาน จนมาถึงการเตรียมปรับโครงสร้างเงินสมทบครั้งใหญ่นี้
ครับ มันสะท้อนการปรับตัวให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจสังคม ที่มันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาแหละครับ
จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า ระบบมันไม่ได้หยุดนิ่ง มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนมาเรื่อย
ครับ พอเรามองย้อนไปดูการเปลี่ยนแปลงในอดีต ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ปรับเงินสมทบ เพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆ แล้วก็มองไปข้างหน้า ที่กำลังจะมีการปรับฐานเงินสมทบครั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ก็น่าคิดต่อนะครับว่า
ๆ ค่ะ คิดต่อเรื่องอะไรคะ
ก็คิดว่า เอ่อการปรับตัวครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อๆไปในอนาคต มันจะตอบโจทย์ความคาดหวัง หรือสร้างความมั่นคงทางการเงินให้คนทำงานในยุคนี้ กับยุคหน้าได้แค่ไหน หรือว่าระบบที่เป็นอยู่นี้จริง ๆ แล้วมันมันเพียงพอที่จะเป็นหลักประกันชีวิตให้เราได้จริง ๆ ในระยะยาวแล้วหรือยัง ก็น่าคิดนะครับ